สวัสดีครับ จากช่องแอมจิ๋วชิตพลนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการ โม LP แปดสามแปด ของรุ่นนี้นะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าตัวนี้โมยังไงนะครับ ใส่ C ตรงไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถโมได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า โมใส่ตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับ ก็ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งแรกแล้วก็ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่สอง แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับ ผมวงไว้ จับภาพสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพลิกดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ จะมีผมจะแจ้งตำแหน่งไว้นะครับ ว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง C ค่าเท่าไหร่ ตัวแรกนะครับนี่ครับ มาตัวนี้ถ้าเราแกะมาตอนแรกนะครับ จะติดกาวไว้แล้วก็ดึงออกเลยดึงขึ้นมาออกนะครับ มันก็จะเห็นมีรอยกาว ตัวแรกก็ใส่มา C ตัวน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ ใส่มาตัวเล็กนะครับ ก็โมใส่ตัวใหญ่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตำแหน่ง C แรกก็คือ ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง ตำแหน่ง ซี หนึ่ง นะครับ ก็ถอดเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่เข้าไปนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองตรงนี้ ตัวนี้นะครับก็เป็นตำแหน่ง ซี สอง นะครับ ซี สอง เลย ส่วนตรงนี้จะเป็น ซี ห้า นะครับ ตัวที่สาม ซี ห้า นี่นะครับ จะมีขั้วบอกนะครับ ว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้นะครับ ด้านที่มีหลิ่มนะครับ ของคาปานะครับ จะเป็นขั้ว ลบนะครับ เหมือนกับในลายปริ้นวงจรเลยนะครับ นี่ครับ จะมีขีดๆเป็นเป็นหลิ่มไว้นะครับ ก็พยายามดูให้ถูกขั้วนะครับ ถ้าเอ่อ ถ้าดูไม่ถูกขั้วนี่ระเบิดเลยนะครับ C เราก็มันไม่ยากครับดูให้ถูกขั้ว ถ้าไม่เข้าใจสงสัยสอบถามก็ถ่ายรูปมาให้ผมช่วยดูก็ได้ครับ ไม่ ไม่ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ลองเอาไปโมกันดูนะครับ เห็นมีพี่ๆเพื่อนๆโทรมาสอบถาม แล้วก็ทักแชทมาสอบถามกันเยอะนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ครับก็ นี่นะครับ โมคาปาไปสามลูกนะครับ ก็ดีนะครับทำแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ถ้าไฟมันไม่ตกนะครับ แอมมันก็วัดวัดเพิ่มนะครับ มันก็วัดเพิ่มขึ้นเอ่อ เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าไฟมันไม่ตก ถ้าไฟมันตกนะครับกำลังไฟมันก็ลดลง วัตต์มันก็เลยลดลงไปตามไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีคาปา เราช่วยพยุงไฟไว้ วัตต์มันก็ไม่ตกนะครับ มันก็ มันก็ถือว่าเป็นการโมในลักษณะหนึ่งนะครับ วัตต์ไม่ตก วัตต์เพิ่ม มันก็ทำให้เสียงลำโพงชัดขึ้นนะครับ เบสก็เวลาดึงลูกเบสไฟไม่ตกนะครับ มันก็เบสก็จะดังลึกขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นการโมคาปานะครับ ก็เห็นผลนะครับ เห็นผล ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ดีขึ้น เพราะว่าเวลาเราต่ออะแดปเตอร์เนี่ยเวลาทีบางทีไฟมันตกนะครับ แต่ตัวนี้ช่วยนะครับ เวลาเราปิดเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าไฟมันดับช้าลงนะครับ เพราะว่ามีตัวมาช่วยพยุงไฟนะครับ เหมือนกับพวกไอ้คาปา super capa รถยนต์นะครับ มันก็จำเป็นต้องมีนะครับ เวลาเราเอาไปขับลูกเบสนะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือน super capa ที่ไอ้สำรองไฟไว้ให้เราไปดันลำโพงนะครับ ก็ช่วยในส่วนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแอมจิ๋วชิตพลด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำวิธีการโมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ